เม่ตื่นได้แล้วลูกถึงบ้านคุณปู่แล้วอ้าวเมฆสวัสดีคุณปู่สิลูกสวัสดีครับปู่สวัสดีหลานรักอ้าเมฆกลับมาเพชรบุรีจนได้นะโถเอ้ยไม่ได้อยากมาซะหน่อยอยู่กรุงเทพสบายกว่าตั้งเยอะอ้าวแล้วเธอเป็นใครอ่ะฉันตะวันไงลูกพี่ลูกน้องอ่ะจะไม่ได้หรออย่ี่อย่าขี้แยนะไม่ใช่นายนี่มันหือเอ้าวเด็กๆ อย่าทะเลาะกันสิเข้าบ้านกันดีกว่าปูมีขนมด้วยนะทำไมต้องมาอยู่นี่ด้วยเนี่ยไม่เห็นอยากมาเลยเออออกไปนะเจ้าแมวบ้าหยุดเดี๋ยวนี้นะกันแก้วกันแก้วออกจะน่ารักแสนรู้นะเรย์โหว้าวนี่ของสะสมของปูเหรอครับเยอะจัง นี่แม่ก็มีของสะสมเหมือนกันนะปูโถมีอะไรบ้างครับเนี่ยขอผมดูหน่อยนะครับเอาสิปูเก็บของพวกนี้ไว้ทำอะไรหรอครับของเก่าพวกเนี้ยมีค่านะอู้เอาไปขายได้ด้วยเหรอครับเนี่ยมีค่าทางใจต่างหากล่ะถูกต้องเอาไว้ตื่นใจเรื่องในอดีตยังไงล่ะปูอันนี้อะไรเหรอครับ อเป็นเหรียญรัตนาพรในหลวงรัชากาลที่าพระราชทานให้ปู่ต่อทำงานรับใช้พระองค์ท่านปู่ได้เห็นพระองค์ทรงงานหนักมากเพื่อประชาชนทำให้ปู่สมนึกในพระมหากรุณาธิคุณเหลือเกินจริงๆแล้วพระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ก็ทรงปกป้องและพัฒนาแผ่นดินไทยให้ร่มเย็นเป็นสุขมาทุกยุคทุกสมัยนั่นแหละบ้านปู่มี WiFI ไ,ไ,ไหมครับตั้งใจฟังปู่หน่อยสิ <c oughs> ไม่เป็นไรหรอก แต่ร้านรู้ไหมว่าพวกเราทุกคนเนี่ยเป็นหนี้บุญคุณพระมหกากษัตริย์นะเราทุกคนเลยเหรอครับปู่แต่ผมไม่ได้เป็นทหารเหมือนปู่นะนั่นสิครับปู่หนูก็ไม่ค่อยเข้าใจทําไมเหรอคะอร้านรู้ไหมว่า800ปีที่ผ่านมาพระมหกากษัตริย์ตั้งแต่สมัยสุขโขทัยจนถึงรัตนโกสินทร์ทุกพระองค์ทรงทำทุกอย่างเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขของพวกเราเรามีตัวอักษรไทยมีระบบส่งน้ำก็เพราะพระขุนรามคำแหง แล้วไฟฟ้าน้ำประปาถนนผนทางที่พวกเราใช้กันก็เพราะพระมหาการสัตย์ทรงเป็นผู้ริเริ่มที่พวกเราคนใจทุกคนได้รีนหนังสืออย่างทั่วถึงด้วยนะูที่พวกหนูได้เรียนหนังสือแน่หรอคะใช่แล้วจ้ะแม้แต่ขนมที่ตะวันชอบก็เป็นโครงการของในหลวงท่านนะว้าวจริงด้วยค่ะเห็นไหมพวกเราอยู่ใกล้ชิดสถาบันพระมหากษัตริย์ขนาดไหน ปูปูขนนกนี้เอาไว้ทําอะไรหรอครับอ๋ปากกาขนนกไงล่ะแต่ด้ามนี่มันน่าจะพังแล้วงั้นผมขอเอาไปเล่นนะครับได้สิย้ายหายนะเจ้าเมยครับผมเอาไปเล่นแปบเดียวเดี๋ยวมี่จะเอาฉันด้วยสิครับโอ้เมันกเกรเกยมล็กเอยโอ้พี่อย่างเอ้ยไม่เอาไ ปลุกดีใจบ้านาตะวันโคตรเจ๋งเลยอ่ะโ้นี่มันอะไรนะราลองเข้าไปดูกันเมตตะวันหรือว่านี่คือประตูทะลุมิติเฮ้ยเฮ้ยอ,ยอ้ที่นี่ที่ไหนเนี่ยส,สมัย สุโข<ฮ><ฮ>ทยัยสมัยสุโขทัยพระพุทธเจ้าทำเนอบก็คือพระขุนรามคำแหงใช่ไหมคะใช่แล้วจตุว,วันพวกจะตามข้ามาทำไมกันล่ะเนี่ยพวกเราหลงทาง<ฮ>ค่ะสุโขทัยเป็นเมืองบนขงเขาสูงน้ำมาไม่ถึงเพราะร่งทัาจึงวางระบบน้ำเพื่อประชาชนมีน้ำใช้เม่แมดูสิจู่ๆกระพาของแก่นแก้วก็ส่องแสงด้วยเกิดอะไรขึ้นนะประตูมิติเปิดออกแล้วยวเข้าไปเถอะแม่เดี๋ยว